เริ่มต้นคลิปเลยครับ ตรงนี้ ก็คือ สี่แยกนะครับสี่แยกอะไร ก็กำแพงแสนครับ กำแพงแสนซ้ายมือที่เห็นนะโล่งๆใหญ่ๆกว้างๆอ่ะ มหาวิทยาลัยนะครับ กำแพงแสนนะ เกษตรศาสตร์เกษตรมหาลัยเกษตร กำแพงแสน ขวามือมีปั๊มพีทีด้วยครับน้ำมันนี่ถูกกว่าเพื่อนเลยตรงนี้นะ3354 พีทีมีน้ำแถมน้ำด้วย <laughs> โฆษณาให้800 บาท1 ขวดนะ <laughs> ดีครับดีไม่ใช่ไม่ดีก็ใช้บริการอยู่ครับ นี่ป้ายโฆษณาหาเสียงเต็มกลางทางเลยครับ <laughs> ก็ไม่วิจารณ์การเมืองครับถ้าด่าก็คือเปิดช่องด่าอย่างเดียวครับ <laughs> ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับเลี้ยวซ้ายมือครับ สุพรรณตรงไปก่อนครับ ไฟแดงนะครับ แจ่ม นี่ฮะมหาลัยครับทางเข้ามหาลัยม.เกษตรศาสตร์ เวลามีงานเกษตรนี่โหใหญ่มากครับ แต่ว่าไม่เคยขายได้ขายสักทีเนี่ยเข้าทางมหาลัยทางเข้านะม.เกษตรศาสตร์ กำแพงแสนอ่ะไปต่อโลดเลยครับ ไฟเขียวมาแล้ว ถนนมาลัยแมนครับถนนมาลัยแมน321ซ้ายมือครับนั่น พญาเสือโคร่งนะดอกไม้อะไรที่ว่าเหมือนซากุระเมืองไทยอ่ะ คู่แต่งงานคู่บ่าวสาวเวลาจะแต่งงานกันทำไม คนไหนถ้ามาช่วงดอกไม้บานก็จะมาตรงนี้ครับจะ เนี่ยผมซูมกล้องไปแล้ว นี่แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีอ่ะ <laughs> น่าจะช่วงเดือนไหนผมจำไม่ได้เลยครับ เคยดูข่าวดูข่าวไม่เคยเข้าไปสักที เข้าไปตอนมีงานเกษตรแค่นั้นเอง วัดอูยาตรงไปครับข้างหน้า จะมีตลาดนัดด้วยวัดอูยาผมจำได้เคยรีวิวตลาดอูยามาแล้วตลาดนัด ตรงนี้ก็ มหาลัยครับมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนใหญ่โตมโหฬารเลยเนี่ยพื้นที่มายาวเป็นกิโลเลยครับ รอบกำแพงแสนน่าจะเยอะนะท่านผู้ชมนั่นดูดิ ทีนี้สามแยกฮะ กระแท่งดงรัง กระแท่งดงรังเขาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับว่าจะไปเที่ยวทักทีไม่ได้เข้าอ่ะ ผ่านทุกทีไม่ได้แวบเข้าไปทักที จากปากทางถนน3040ก็กิโลเดียวมั้งเข้าไป ไม่ได้เข้าทีถ้าเลี้ยวไปตรงนี้3040นะครับหมายถึงถนนนะครับแต่ถนนที่อยู่เนี่ยก็คือ321มาลัยแมนครับ <laughs> หัวเราะทำไมครับเนี่ย โอเคครับไฟแดงขอตัดคลิปก่อนแล้วเริ่มต้นคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ